ความหลากหลายทางชีวภาพก็คือสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ถ้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องการจัดการที่ดี ต้องเรียนรู้ธรรมชาติ
พระเจ้าอยู่หัวของเรา โปรดเกล้าทรงพระราชทาน ให้ที่ทำกินและให้
เนื้อร้องเป็นบทเพลงกล่าวสรรเสริญถึงพระเมตตาพระกรุณาของพระมหากษัตริย์และองค์ราชินีคู่บัลลังก์ ที่ได้พระราชทานการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของป่าพื้นที่ห้วยทรายแห่งนี้ ได้มีความอุดมสมบูรณ์สำหรับการดำรงชีวิตของบรรพบุรุษและพวกเธอในวันนี้
ทั่วนาจงจำใส่ใจ ก็ถ้ามาเปรียบก็พวกหนูสี่คนก็รุ่นเกือบจะสองร้อยแล้ว
วันแม่ของทุกปี เยาวชนชายหญิงรอบถิ่นห้วยทรายอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จะมารวมตัวกันในที่แห่งนี้ เพื่อฟังคำบอกเล่าจากโต๊ะอิหม่ามหรือครูผู้ใหญ่ ถึงการเป็นชาวไทยมุสลิมที่ได้รับพระราชทานการช่วยเหลือด้านการประกอบอาชีพการมีที่ดินสำหรับการเพาะปลูกการได้ผืนป่าที่มีความหลากหลายสมบูรณ์ทดแทนที่เสื่อมโทรม
นกยูงหรือเปล่า
เวลานี้บ่อยครั้งที่มีผู้พบเห็นสัตว์ป่าประจำถิ่นประเภทกวางเนื้อทรายนกยูงที่ถูกปล่อยออกสู่ธรรมชาติหลังการเพาะพันธุ์แพร่ขยายคืนสู่ป่าสมบูรณ์และอีกหลากหลายของระบบนิเวศที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพได้ทรงให้ความช่วยเหลือด้านชีวภาพให้กับพื้นที่แห่งนี้
พระองค์ท่านมองถึงเรื่องของการที่ คนจะอยู่ได้ต้องมีป่านะครับ และป่าอยู่ได้ต้องมีน้ำ
ต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานราก